มะดอง นะโดนเลย
มะด่างมาเล่น
โดนเลย โดน ไปหิวเหรอ หิวเหรอ หืม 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 ไปอาบน้ำมาก่อนเลย
นี่มันย่างเข้ามาประตูบ้านบ่รู้มันไป
ไปอาบน้ำมา
ไสมาแล้ว
ไปอาบน้ำมาเดิน เปียกเลย
มาถึงก็วิ่งวิ่งไปหาหมองถาดอาหารมันนั่นแหมมันบ่เห็น มันก็แล่นไป หาเจ้ามันบ่เห็นว่าเจ้าอยู่ข้างข้างบ้าน
ไปมาเนี่ย ไป
ไปแล้วสิได้กินข้าวแล้ว <laughs> หาแต่ข้าวให้กันกินเด้อวันนั้นก็เด้ <laughs>
มาโดน เอ๊ะคือโดดสูงจังวะ เดี๋ยวดูข้าวก่อนเนี่ย
ไปแล้ว
จานข้าวมึง
พอมันหาข้าวให้กันกินแล้ว มันก็ยืนทายกินข้าวกันนะคะ เนี่ยก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มันก็สิใช้เวลาอยู่นี่แหละ แต่ว่าคันเป็นมื้อปกติก็สิมาแวบเดียว วิ่งมาจานอาหาร ชามอาหารนะคะ ถ้าบ่มี ก็สิ เล่นอยู่พักหนึ่งก็สิกลับบ้านพู้นน่ะนั่งเรียบร้อยมาก นางคือนั่งเรียบร้อยค่ะลูก <laughs> เบิ่งมันนั่ง เอ้า เบิ่งอิหยังล่ะเบิ่งนกติ หูไวไว เห็นอัน อิหยังขยับในพุ่มไม้นี่กระโดดไปโลด ย้านแต่มันงับนกนกได้แหล้วนกตามพุ่มไม้ก็หลายอยู่เนาะ เนาะด่างเนาะ นอนท่ากินข้าวก่อนสู กูนอนท่ากินข้าวก่อนมันบอก มื้อนี้มีแต่ปลาทู กินเป็นบ่ล่ะ ลองเอาให้มันดู คันมันกินบ่เป็นก็ เอ่อเอาไว้ให้อีดำก็ได้
นะ ลุกกินเลยกินกิน
ที่จริงมันก็บ่หิวปานใดดอกแม่ว่า มันก็สิกินมาจากบ้านมันแล้วล่ะ เห็นบ่ เอ้า ส่องหาหยังวะ มันได้ยินเสียงนกเลยเนาะ นกฮ้องอยู่พู้น ยอดต้นไม้ คือบ่กินล่ะ เออ กินบ่น้อ โอ้ กินอยู่ อืม สิใส่กินแต่เนื้อปลาเด้เนาะ แม่นอีหลี จกเนื้อปลาออกไปกิน กินแต่ปลาทู คันบ่อยากกินข้าวก็จ่งไว้ให้อีดำกินเด้อ มีหมาแม่ท้องมานอยู่นะคะ มันเลี้ยงลูกบ่ จักมันมาจากไส อาจจะเป็นหมาจรจัดของโรงเรียนข้างข้างมั้งคะ เที่ยวแล่นแอบมาหาซอกกินอิหยังนี่นะ อืม เออ กินอยู่ตั่วล่ะ จักไปมาจักบ้านล่ะ ด่าง ไปบ้านใดก็สิกินบ้านนั้นแหล้วเนาะ เบิ่งทรง กินข้าว มันกินอยู่พ่อ แต่ว่ามันหั้งเลือกกินชิ้นปลาก่อน <laughs> แล้วมันค่อยกินข้าวทีหลัง เอา เอาเนื้อหมูมาปั่นกันกินอะ เอาหมูมาให้หมากินนะสู คนกินมันป่นเอา <laughs> คนกินข้าวกับป่น
คนกินกับแจ่ว
หมากินข้าวกับเนื้อหมูย่าง
คนกินกับแจ่ว <laughs> อะ
<laughs> โอ้ย เจ้าก็หาเฮ็ดเนาะ เจ้านี่ก็เดะ <laughs> นั่นน่ะมันกินละ มันกินอยู่ดอก อืม คันมันกินบ่หมด
กินเลยกินเลยกินเลย
เก็บไว้อีด่าง เอ้ย อีอั่น อีดำก็ได้
พี่ดำจะมากินตอนเที่ยงเที่ยง
อืม
จะมาเล่มของบักดัง
ดำ อืม ว่าสิผูกคอมันไป เขียนรายการค่าอาหาร <laughs> แต่ละเดือนไป <laughs> ให้เจ้าของมัน <laughs> แม่นบ่ด่าง <laughs>